โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ live stream อัปเดตเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองดูรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยเพื่อนๆ แต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ มันน่าจะเป็น patch ที่โคตรตึง แล้วก็เวอร์ชัน สามจุดสาม คอนเทนต์ที่มันมาเนี่ยมันเป็นการอัปเดตโหมดซิมด้วยเพื่อนๆ patch ไหนที่ซิมมันอัปเดตเนี่ยกิจกรรมอื่นๆ มันก็จะชอบน้อยตามไปด้วยนะครับ แต่ในส่วนของอัปเดตเวอร์ชัน สามจุดสาม เนี่ยแน่นอนก็จะไม่เกี่ยวกับข้อมูลในคลิปนี้นะ เพราะวันนี้ผมมีข่าวอัปเดตซุบซิบเพิ่มอีกแล้วเพื่อนๆ โดยในคลิปนี้ข้อมูลหลักๆก็ยังคงอยู่กับลูกพี่ไปนอนกับตั้นเหิงนะ คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ผมทำคลิปเสร็จใช่ปะประมาณช่วงเช้านะครับ เหมือนเขามีปล่อยของมาเพิ่มเพื่อนๆ ผมก็เลยจะเอามาพูดเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ และอีกหนึ่งอัปเดตที่หลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมาก ว่าตัวละครเก่าทั้ง สี่ ตัวที่ได้รับการ buff เนี่ยแต่ละตัวจะได้ buff อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรอแล้วเพื่อนๆ เพราะในคลิปนี้นะครับมีอัปเดตมาทีเดียวทั้ง สี่ ตัวเลยนะ ฉะนั้นใครที่กำลังรออยู่เนี่ยก็ห้ามพลาดอยู่ดูกันให้จบด้วยนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆ เหมือนทุกคลิปนะว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมมาเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ อย่าเชื่อทั้งหมดนะ แนะนำว่าให้ฟังเอาสนุกก็พอนะครับ เพื่อความสบายใจของตัวเพื่อนๆเอง รวมไปถึงตัวผมด้วยนะครับ และเมื่อเข้าใจตรงกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอัปเดตของวันนี้กันเลยครับ ผมขอเริ่มจากลูกพี่ไปนอนแล้วกันสำหรับไปนอนเนี่ยวันนี้ก็มี confirm มาเพิ่มเติมนะครับ ว่าตัวละครพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครกายภาพผ่านทำลายล้าง และวันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของอย่างแรกการโจมตีปกติเพื่อนๆ การโจมตีปกติของลูกพี่ไปนอนนะครับจะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายทำ damage กายภาพด้วยพลังโจมตี พร้อมกับได้รับ หนึ่ง แต้มความทรงจำครับ ต่อมาในส่วนของ skill ครับสำหรับ skill ไปนอนนะครับก็จะเหมือนกับตัวละครผ่านทำลายล้างปกติเลย สามารถเลือกเป้าหมายได้หนึ่งเป้าหมายนะครับโจมตีเป้าหมายที่กำหนด damage กายภาพด้วยพลังโจมตีนะครับและจะสร้าง damage กายภาพ จากพลังโจมตีให้กับเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะ พร้อมกับไปนอนจะได้รับ สอง แต้มความทรงจำครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของเทคนิคด้วยครับสำหรับเทคนิคนะครับขณะที่ไปนอนอยู่ในทีม ทีมเราจะได้แต้มเทคนิคสูงสุดเพิ่มขึ้น สาม แต้มครับ และไปนอนจะใช้ สอง แต้มเทคนิคนะครับ เพื่อสังหารศัตรูปกติทั้งหมดที่อยู่ในระยะ หากไปนอนเข้าต่อสู้กับศัตรูระดับสูงนะครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังงานให้กับสมาชิกทุกคนได้ อีกทั้งเมื่อเข้าเขตแดนครั้งแรกนะครับ ไปนอนเขาก็จะได้รับ สอง แต้ม rune เพื่อนๆ ก็สำหรับข้อมูลไปนอนนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของต้านเหิงร่างใหม่เพื่อนๆสำหรับต้านเหิงร่างใหม่นะครับ จากข้อมูลของวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ต้านเหิงเนี่ย เหมือนจะเป็นตัวละคร Best in Slot ของไปนอนเพื่อนๆเพราะต้านเหิงเนี่ยเขาสามารถเสกมังกรให้กับเพื่อนได้นะครับแล้วประเด็นคือน้องมังกรที่ต้านเหิงเสกให้เพื่อนเนี่ยจะถือว่าเป็นตัวละครของเพื่อนไปเลยด้วยนะก็ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วงงนะเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันอย่างเช่นสมมุติเราใช้ต้านเหิงใช่ปะ เสกมังกรให้ไปนอนนะครับน้องมังกรที่ออกมาเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นของไปนอนเพื่อนๆแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้จริงนะอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับว่าต้านเหิงเนี่ยมันน่าจะเป็น Best in Slot ของไปนอนเลยเพราะเวลาเสกน้องมังกรให้นั่นหมายความว่าต้านเหิงเนี่ยจะต้องเล็ง target ไปที่ไปนอนนะครับแล้วเวลาที่ไปนอนกลางอาณาเขตถ้าใครที่จำกันได้นะตัวละครอื่นทุกตัวเนี่ยมันจะโดนกันออกจากอาณาเขตครับแต่ถ้าต้านเหิงเสกน้องมังกรไว้ให้ไปนอนก่อนที่ไปนอนจะกางอาณาเขตเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาที่ไปนอนกลางอาณาเขตแล้วน้องมังกรจะยังอยู่กับไปนอนไม่โดนกันออกไปเพราะมังกรเนี่ยถือว่าเป็นของไปนอนแล้วนะครับและถ้าให้ผมเดาเพิ่มเติมความสามารถของน้องมังกรเนี่ยผมว่าหนึ่งก็คือน่าจะแจกโล่ได้หรือถ้าไม่แจกโล่เนี่ยก็อาจจะเป็นความสามารถในการช่วยแชร์ damage หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยอีกอันนึงที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่ามันจะอยู่ด้วยเนี่ยก็คือความสามารถในการยั่วยุเพื่อนๆว่าน้องมังกรเนี่ยมันจะทำให้เป้าหมายหลักนะครับเป็นเป้าการโจมตีได้ง่ายขึ้นนะและอีกจุดหนึ่งจากที่ผมมานั่งคิดดูนะครับที่ต้านเหิงเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เหมาะกับไปนอนเนี่ยก็เพราะว่าช่วงหลังถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะทีมงานเนี่ยเขาชอบขายตัวละครที่มันอยู่เซตเดียวกันติดกันแต่ละเวอร์ชั่นเลยครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเฮอร์ต้าเนี่ยมา สามจุดศูนย์ ใช่ป่ะแล้วก็ทริปบี้นะครับมา สามจุดหนึ่ง อนักซามา สามจุดสอง ครับจะเห็นได้ว่ามันเรียงกันเลยนะตั้งแต่ สามจุดศูนย์ ไปถึง สามจุดสอง นะครับหรืออย่าง สามจุดสอง เนี่ยก็จะเป็นน้องข้าวแล้วก็ สามจุดสาม ก็จะเป็นน้องไฮยาซีนนะครับซึ่งถ้าเป็นไปนอนใช่ป่ะไปนอนเนี่ยมันมา สามจุดสี่ ใช่ป่ะครับแล้ว สามจุดห้า เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นเซริด้านะครับจะเป็น buff Best in Slot ของไปนอนแล้วก็ สามจุดหก เนี่ยก็น่าจะเป็นต้านเหิงตัวนี้นะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่แน่มันก็อาจจะสลับที่กันต้านเหิงอาจจะมา สามจุดห้า แล้วก็เซริด้าเนี่ยก็อาจจะไปอยู่ สามจุดหก นะครับแน่นอนว่าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยเราก็ยังคงต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับข้อมูลในส่วนนี้ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามากันได้นะอ่ะก็ในส่วนของต้านเหิงเนี่ยจบไปครับแล้วก็สุดท้ายครับเราก็มาถึงข้อมูล buff ตัวละครเก่ากันแล้วครับสำหรับข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วหรือเปล่าหรือมันอาจจะเป็นข้อมูลบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อทั้งหมดนะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากน้อง Silver Wolf กันก่อนนะครับสำหรับ Silver Wolf นะครับความสามารถที่ได้รับการอัปเกรดมาตอนนี้นะครับจากที่รู้มีทั้งหมดสามอย่างครับอย่างแรก skill แปะจุดอ่อนนะครับตอนนี้นะครับ skill แปะจุดอ่อนของ Silver Wolf จะไม่สุ่มแล้วเพื่อนๆเพราะ Silver Wolf จะทำการแปะจุดอ่อนตามตัวละครที่อยู่ตัวแรกสุดของทีมครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับท่าไม้ตาย จากเดิมนะครับท่าไม้ตายของ Silver Wolf จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวใช่ป่ะครับแต่ตอนนี้ท่าไม้ตายนะครับหลังจากที่รับการ buff จะเป็นการลดพลังป้องกันหรือว่า defense แบบหมู่เพื่อนๆแต่ damage ที่ทำเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่า damage เนี่ยจะเป็นเป้าเดี่ยวเหมือนเดิมหรือเปล่าเพียงแต่ว่าการลด defense อาจจะลดเป็นหมู่นะครับแล้วก็สุดท้ายความสามารถพื้นฐานในการแปะ debuff ของ Silver Wolf เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับก็สำหรับ Silver Wolf เนี่ยก็จะมี สาม อย่างนี้นะแล้วก็ต่อมาครับคุณแม่ kafka เพื่อนๆสำหรับ kafka เนี่ยได้รับ buff สองอย่างเพื่อนๆอย่างแรกเนี่ยจะเป็นพรสวรรค์นะครับทุกการโจมตีของพวกพ้องนะครับ kafka จะสามารถ trigger การโจมตีต่อเนื่องได้ครับส่วนอย่างที่สองนะครับการโจมตีต่อเนื่องของ kafka ต่อจากนี้เนี่ยจะสามารถ trigger DoT ได้ครับสำหรับตัวละครสาย DoT เนี่ยเอาจริงผมก็ให้คอมเมนต์มากไม่ได้เพราะผมเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับสำหรับใครที่เล่นสาย DoT เนี่ยยังไงลองเขียนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่า kafka เขาปรับมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ทีม DoT เนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะแล้วก็ถัดมาครับอาจารย์ Jingyuan เพื่อนๆสำหรับอาจารย์ Jingyuan นะครับตัวคูณการโจมตีปกติ skill ulti แล้วก็ E หนึ่ง เนี่ยจากเดิมที่มันจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีใช่ป่ะของใหม่เนี่ยจะเป็นขึ้นอยู่กับพลังชีวิตแล้วครับและเมื่อเปลี่ยนฟอร์มนะครับอาจารย์ Jingyuan เนี่ยเหมือนว่าจะได้หนึ่ง synergy แบบทันทีนะก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเอาจริงผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะครับเพราะอาจารย์ Jingyuan เนี่ยบอกเลยว่าผมก็ไม่มีแล้วก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะแล้วก็นอกจากนี้ครับ Attack Bonus ของเวลาเปลี่ยนฟอร์มนะครับกับ E สี่ เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนออกเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นเพิ่ม crit damage แบบ stack ได้นะครับก็ในส่วนของอาจารย์ Jingyuan จะมีเปลี่ยนเท่านี้นะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายพี่เบสครับสำหรับพี่เบสนะผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวตึงที่สุดในรอบนี้แล้วเพื่อนๆเพราะเบสเวอร์ชั่นก่อนอัปเกรดนะครับ เพียงแค่ได้น้องไฮยาซีนกับทิปบี้มาจัดลงทีมรู้สึกว่าพี่เบสเนี่ยก็เก่งขึ้นแบบมากๆแล้วนะและถ้ายิ่งได้ buff อันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าพี่เบสเนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะแบบชัวร์ๆเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเราต้องมารอดูตัวคูณอีกทีครับว่าตัวคูณเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะก็สำหรับพี่เบสนะครับหลังจาก buff การโจมตีปกติ skill การโจมตีต่อเนื่องแล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยจากเดิมที่ใช้ตัวคูณเป็น Attack นะครับมันก็จะเปลี่ยนตัวคูณเป็น เอช พี หรือว่าพลังชีวิตครับและเมื่อปลด E หนึ่ง นะครับพี่เวทเขาจะทำการสะสม เอช พี ที่เสียไปได้โดยการสะสม เอช พี ที่เสียไปอันนี้เนี่ยจะไม่ถูกล้างออกแล้วเพื่อนๆเท่านั้นยังไม่จบครับสำหรับ trait สามของพี่เบสนะครับก็จะสามารถทำให้พี่แกเนี่ยได้รับพลังงานเพิ่มเติมนะแล้วก็สุดท้ายเมื่อพี่เบสใช้ skill นะครับจะเพิ่มอัตรายั่วยุขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะก็ทั้งหมดนี้ครับจะเป็นความสามารถ buff ตัวละครทั้งสี่ตัวนะก็ถ้าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยมันมีส่วนไหนผิดพลาดยังไงผมขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยผมก็แปลมาอีกทีเหมือนกันนะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดของเกมลางดาวอย่าลืมกดติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าคลิปหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะไม่นานเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนเอาข้อมูลมาปล่อยรู้สึกว่าเขากำลังทยอยปล่อยแบบรัวๆนะก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうや。